มาพี่น้องบ้านนี่ไก่ก็มีเด้อครับบ้านนี่ เลี้ยงเป็ดแล้วก็เลี้ยงไก่พี่น้อง คุณครับ นี่แหละการเลี้ยงไก่ขังไว้ใน ในโรงด้วยครับขังไว้อย่าให้มันออกไปข้างนอกแล้วสิกินพี่น้องการเลี้ยงไก่เศรษฐีให้มันเหลือนี่พี่น้องผมค่อยซ้อมไป เพิ่นย่านตัวนั้น ถ้าพี่น้องมาติดตามมีสองแม่ครับอยู่นี่ ลูกเยอะ เห็นพี่น้อง นี่แหละครับเหลือสู้โตประมาณยี่สิบพี่น้อง แต่เงาเงาอยู่ครับนั่น ผมขังไว้ทั้งทั้งผมก็แอมอย่างดีเลยพี่น้อง คันสันเหลวครับเหลวมานองบ่เด็ดเสียได้ไกลหน่อยซ้ำนี่พี่น้องถ้าจะเลี้ยงไก่ให้มันเหลือก็ต้องแบบนี้นะพี่น้องเด้อนี่ อ่ะคอยสุ่มมึงพี่น้อง มันตื่นเต้น พี่น้องก็ต้องเฮ็ดคือผมนี่เห็นว่าพี่น้องผม เอาตะข่ายครึ้งไปเบิดเลย สิเหลือสู้โตน้ำนี่เฮาก็อย่าใส่ติ๊กนะครับอย่าใส่ถังใส่หยัง มันตกตายครับเฮาก็ต้องเอาใส่มิ ไปซื้อเคาะ อยู่ร้านครับมันเป็นพวกกัน พวกเนี้ยใส่น้ำพี่น้องขาเฮาใส่โอใส่หยังมันตกตายเบิดแอดเสียดให้กันพี่น้องเคยเห็นแล้วกะละมังมันเดียวใส่ให้มันกินเนื้อไก่เด้อ เยอะครับบักหุ่นพี่น้องอ๋อพาพี่น้องมาชมไก่นี่ เลี้ยงไก่บ่หน่อยเมียได้ครับ ไงแล้วนี่ประมาณสองอาทิตย์พี่น้องซื้อพ่อบ่แพ่แว่พุ่น อ้าว นี่แหละครับการเลี้ยงไก่เขาก็ต้อง เอาไว้เบิดอย่าให้เหลียวเขามาอย่าหยังเขามากินมันแมวกับบ่ต้องให้เขามาครับหมาก็ยิ่งหนักพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับพากันไปแล้วยี่สิบตัวนะครับแม่นี่ เหลี้ยสู้ตัวเลยพี่น้องน่ารักมาก การเลี้ยงไก่เพราะนี่แหละพี่น้องว่าต้องไปปล่อยให้น้ำไห้นาดอกแล้วเหลียวกินเขา แล้วกินบ่ได้เสียเด้อพี่น้องอืมอืม พุ่นเพิ่นพาลูกเพิ่นตื่นไว้เข้าไป ถ้าไก่น้อย ใหม่ๆนี่ก็ต้องมาเสี่ยงไว้นี่พี่น้องเสี่ยงไว้ซะก่อนให้มันใหญ่ซะก่อนจักเดือน จักเดือนพี่น้องจังปล่อยออกไปจัง บ่มีเหลวมีหยังมากิน พุ่นสองแม่ครับนี่สวดสวดเลยครับพุ่นเพิ่นตื่นอ่ะให้ทายแน่ให้ทายแน่ คุณพี่น้องแต่นี่ก็สี่สิบไปได้ครับสี่สิบแล้วนี่ การฟักของไก่พี่น้องไก่ให้มันเหลือสู้ตัวได้ไก่แก่แต่ว่าลูกเยอะ แต่ว่ามันเวลามันใหญ่มามันก็เป็นไก่ ไก่บ้านให้กันพี่น้องว่าแต่ไก่แก่เพราะว่าไก่ไก่ไก่บ้านซึ่ง ผสมพันธุ์เขาเองนะ สองแม่ประมาณ สี่สิบเลยพี่น้องครับสองแม่อืม อืมอืม อืม นี่แหละครับชีวิตการเลี้ยงไก่บ่ต้องไปซื้อลูกมัน เฮาเพาะพันธุ์ นั่น หลายอีหลีครับเหลือสู่โตเลยพี่น้องแข็งแรงอันนี้นี่ อีกจักสองอาทิตย์สามอาทิตย์นี่ปล่อยออกนอกได้พี่น้องหากิน หญ้าได้ ผมเกาหญ้าเอาทิ่มให้ มันกินอยู่ ให้ไก่เนาะพี่น้องเนาะ เออให้ไก่กินอยู่หุ่นมันไปรี่ตุ๊บลูกดีแท้เลยครับคันเอาไปข้างนอกตายหมดแล้วป่านนี้ครับ บ่เหลือแล้วอ่ะ ไปเบิ่งห้องไม้น้ำเนาะพี่น้องเนาะไก่หุ่น ครับเวลามันฟักผมก็สิเอามาไว้นี่อีกครับ นี่แหละไก่น้อยเหลือสู้โตพี่น้องเอ้ย ประมาณ สามสิบกว่าโตเลยพี่น้องแม่นั่นซ่าแม่นี่สี่สิบกว่าครับ นี่ครับ แนวใส่น้ำนี่แนวใส่น้ำ อย่าให้มีน้ำอย่าเทน้ำใส่แบบนี้มันตกตายเลยครับ การเลี้ยงไก่แบบพื้นเมืองเขาพื้นบ้านเขา แบบบ่ต้องยาก แม่นี่ก็ฟักอยู่ครับเห็นป่ะพี่น้อง ฟักแล้ว อ่ะพามามึงข้างนอกอีก บ่อน้ำเป็ดครับบ่อน้ำเป็ดทั้งที่ละเยอะแยะครับ เป็นสิบสิบแม่พี่น้องนั่นแม่นั่น เอาไปเอาไว้ล็อกละล็อกละมันจนบ่ไหว อ่ะแม่นี่ก็ออกอีกแล้วนี่ออกเมื่อวานนี่ครับนี่มันแข็งแรงกว่านี้ ออกวานนี่ออกวานนี่นี่นี่ นะครับออกวานนี่เด้นี่พี่น้อง พันไก่ หุ่นประมาณสิบห้าครับนี่ก็ได้ คันเขาเข้าไปเพิ่นพันออกนอกนี่ครับเอาใส่น้ำแบบนี้ไว้เอาปองใส่น้ำ ตกตายเบิดคันใส่โอใส่หยัง บ่เหลือ เอาครับ นี่ก็ย่างหมดเลยครับเดี๋ยวช่วงนี้ ย่างไปหมดเลย เพราะว่าแล้วก็สิมาจับอยู่ต้นไม้ จับทุกต้นไม้แล้วก็เซิร์นลงมากินเลยครับบ่เหลือเพราะสามมือดอกตายเบิดแอดเสียด เหลียวเซิร์นอยู่เลาะนี่เต็มเลยครับ พี่น้อง มันก็หกแน่เด้อครับเด้อ นี่ก็อีกแล้วครับเอ้าพ่ออีกแล้วบาทนี่ครับพี่น้องผมก็เห็นบานนี่พี่ใหญ่พี่น้องผมผมเขียนแพ้ไว้แบบนี้ครับ ไม่ได้เห็นหางไว้เลยครับนี่เห็นมะละไข่ดิ นี่มะละไข่ มะละไข่ก็ออกแล้วเห็นมั้งเนี่ย โอ้ หวงเลยครับหวง ออกแล้วออกแล้ว แตกไว้แล้วครับนี่ นี่ผมเพิ่งเห็นนี่พี่น้องนี่ นี่ที่ได้โป่งพอดีนี่ นี่ นี่ครับนี่ นี่แหละครับโอ้เยอะแยะเลยพี่น้องเอ้ยเนี่ยที่ปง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 ลูกเพิ่นเพิ่นเพิ่นเนี่ย ค่อยค่อยจมพี่น้องค่อยค่อยจมพุ่นพุ่นพ่อไหนโตได้นี่ก็ได้ ประมาณห้าหกเจ็ดตัวแปดตัวมันบ่เบิด ผมมีให้นะครับนี่เพิ่นมาลอย อยู่นี่ แค่แต่เหลียวว่าพ่อเพราะว่าเพราะว่า ผมก็ปกไว้สิคันย่อยแต่แซงสิกะ นี่แหละครับมันลอยออกที่นี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวสิเดี๋ยวผมสิได้เมียนดีๆอยู่ ตุ่มไว้สิอยู่เพราะว่าเพิ่นบอนแข็งแรงอืม ออกได้สู้ห้องเลยครับไก่ก็ได้แท้ แท้อีหลีอีหลี ขายได้ปีละสามสี่หมื่นนะครับทั้งเป็ดทั้งไก่นี่เฮ็ดย้อยไปจังซี่เพิ่นก็ว่าลักไข่เฮียง นี่ แบบนี้เพิ่นก็มาลักไข่ได้นี่ จังซี่ตัวนี้ว่าไข่ดอก เอ้ยนี่แหละพี่น้อง บ่ต้อง ผู้เลี้ยงกะหมันมีแต่มีแต่ไข่ครับพุ่นไข่ไว้นำ ทั่วไป นี่ก็บ่นออกอีกแล้วบ่นี่ ออกแล้วบ่ก็ดู ดู ยังบ่ออกครับยังบ่ออกนี่นี่ก็ยังบ่ออก การเลี้ยงไก่เป็น ชีวิตจิตใจเลยนะครับค้าขายน้ำเลี้ยงไก่น้ำ คันเฮาบ่ค้าขายมันก็มีเงินซื้ออาหารให้มันกิน พุ่นนี่ก็มีแต่ไก่นะครับนี่นี่ ลูกไก่วะนี่ ตื่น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  ตื่น ตื่น เอาครับ พี่น้องมันกะ นี่ก็ไข่เป็ด นี่ครับพี่ พี่น้องไข่เป็ดกำลังฟักแล้วนี่นี่บ่เกินอีกโดนดอก ฟักแท้แน่นอนนี่ นี่นี่ครับเป็ดนี่บ่หน่อยหน่วย ในจังสี่มันบ่บ่ฟักได้ครับ ในจังสี่มันเน่า อืมผม ทิ่มออกไปกัน มันถือน้ำถือขี้ของมันล่ะ บ่หน่อยนะครับพุ่น นี่ไข่เป็ด นี่แม่หนึ่งไก่ฟักนี่ครับนี่ ไข่บักหลายเลยพุ่น นี่แหละครับการเกษตรของผมเลี้ยงไก่แบบบ่ได้ลงทุนจักบาท เพราะว่าเฮาเลี้ยงมาหลายปีแล้วเฮากะ มันก็หลายแม่เนาะครับเนาะก็ค่อยเปลี่ยนไป ค่อยเปลี่ยนไป ครับ ค่อยเปลี่ยนไปพี่น้องเดี๋ยวเอาไว้ในหันออกนอกบ่ได้เด้อพี่น้องแล้วกินเบิดเอาไว้แถวนี้เอาแค่นี้นะครับเด้อ พาพี่น้องชมไก่